สวัสดีครับวันนี้ครับผมคือดีเจ Icy Tower ครับ ผมเป็นคนสร้างเกมนี้แหละนะครับ <laughs> พูดเลยครับ เป็นเซียนเกมนี้ครับเซียนที่กระโหลกมากครับอย่าคิดมากนะครับ อ้าวตายตายตาย บอกแล้วครับเซียนกระโหลกครับ เล่นตานี้ตาเดียวผมก็จะร้องไห้แล้วครับวันนี้ ผมเล่นอ่อนมากครับวันนี้ครับ ว่าผมไม่ได้เล่นตัวของตัวเองเลยนะครับ <coughs> นะครับ วันนี้ผมมาเล่นแค่ตาสองตาตาสองตาก็พอแล้วครับ นะครับ มา นะครับได้แค่60อันนะครับ ผมก็แพ้ครับ ถูกครับเวลามันจะ hurry up เร็วไปไหนนะครับ เนี่ยดูครับ หมดเร็วติ๊กตอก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 เลยนะครับ เรารู้มันจะเร็วทำมะเขืออะไรนักหนานี่นะครับ แปลกจริงๆนะครับ นี่นะฮะคิดมากนะครับทุกคน นะครับ อ๋อดูครับทุกกระโดดดึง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 นั่นนะโอ้ตกเนี่ยครับผมกระโดดปุ๊บกระโดดไม่สูงนะครับดูครับตอนที่มัน hurry up เนี่ยแหละนะครับจะตายตรงนี้แหละนะครับ นะครับ ปุ๊บ ปุ๊บอันสุดท้ายครับอันที่10ครับกระโดดครับ แล้วก็เมื่ออื่นนี้นะครับ เจอกันวันหลังนะครับขอให้ทุกคนมีแรงสู้ต่อในวันข้างหน้าครับวันนี้ ผมขอ ลาท่านผู้ชมวันนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย